มาก
โอ้โหดูดิขับเรือไปไหนเนี่ยเอาเรือจะจมน้ำแล้ว ขับเรือไปไหน
ไปไหน ต้องพลังอะ
ดูแผนที่ดิเนี่ย โอ้โห
ไกลเกิน
กลับไปไกลเกินกลับฝั่ง
ดูดิน้ำมันจะหมดแล้วเนี่ย
เอางานเข้าน้ำมันก็จะหมดอีก
ดูดิน้ำมัน
ไหนหาฝั่งนี้หาฝั่งนี้ตอนนี้ไงเห็นฝั่งแล้วทางขวาเขียวๆอ่ะ
จะ
ขับกลับไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเรือล่มเลย
โอ้โหซิ่งมากเลยมันเรืออะไรวะเนี่ย
บึ้นบึ้นบึ้น
โอ้โหบึ้นบึ้นด้วย
ถอยหลังก่อน
มันเครื่องอะไรวะเนี่ยมันแรงมากเนี่ย
ถอยหลังดิถอยหลัง
นี่ขับออกจากฝั่งไปไกลมากเลยเนี่ย
ไปดูนี่ดิหมูจะหมดแล้วจะตายแล้วเนี่ย
โอ้งานเข้าแล้ว
จะตายแล้วเนี่ยเรือเริ่มสั่งแล้ว
เอ้ย เฮ้ยเริ่มสั่นแล้วนะดูนี่ตัวเลขมันวิ่งเนี่ย900กว่าเมตรแล้วจะ1,000 กิโลเมตรแล้ว1,000 เมตรแล้วโอ้ยไปไกลมากเรือจะพังหรือเปล่า เฮ้ย
ตาย
เรือเอียงอ่ะ อ๋อเรือจอดกระทันหันมันเลยเอียง ทำไงดีอะสละเรือ ว่ายน้ำกลับฝั่งดีกว่าว้า
ไปไหนไม่ได้แล้วสิ
ว่ายน้ำไปเลยเหรอ ไม่ขึ้นเรือเหรอ
ออกจากเมืองแล้ว
อ้าว
เนี่ยบอกแล้วเรือเจ็บเลยเรือเจ็บ
ตายเลย โอ้ มันไกลมากเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่เรือเจ็บ เรือเราเรือเจ็บอ่ะเรือตายเลย
อ๋อ
เรือเจ็บ
ขับเรือไปไกลเกินอ้าวนี่ใครเนี่ยใส่ชุดสวยเลยเอ้ยมีอาวุธ
นี่ มาขอเงินหน่อยเงินเราหมดเนี่ย
อ๋อขอเงินเหรอนี่ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
ดูนี่ ตัวเงินเนี่ย
อ๋อเขาจะให้เงินเราเหรอ โอเค
นี่พาไปนู่นเอาไปนู่นแล้วไปแล้วเอา
โอเค อ้าวซื้ออาวุธ
เฮ้ยมันให้เราไหนด้วย
มันให้ซื้ออาวุธเหรอ
แต่มันไม่ซื้อแล้ว แล้วมันไปไหนเนี่ยมันไปไหน
แล้วเดินไปไหนเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหฝึกมวยฝึกมวยด้วย
มัน
แยบใหญ่เลยแยบใหญ่เลย
อยู่ไหน มันอยู่ไหนจะต่อยตายเลย อะไรอ่ะ
ไม่มีใครเลยตรงเนี้ย
ไม่มีใครเลย
เดินหาซอมบี้เหรอ
เดินหาซอมบี้
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยใครวะน่ะ
ซอมบี้
ใครเหรอ เฮ้ย
ซอมบี้
เฮ้ย ไปอยู่โอ้โหโดนยิงโดนยิง
อะไรเนี่ยเรา
โอ้ยมาเต็มเลยคราวนี้ทำไงดีหนีขึ้นบันไดแล้วทุกคนเอาละเราต้องรีบขึ้นไปบนดาดฟ้าหนีไปสักก่อนนะ
นี่ไงก็มาหมดเลย
โอ้ยเฮ้ยระวังตกเฮ้ยระวังตก
ไม่ตกอ่ะ
ระวังตกระวังตก
เกือบตกเลย
ตกไปตายไหม
ไม่ตาย
โอ้ยงานเข้าแล้วทุกคน
ไม่จะหมดเลยเนี่ย
เลือดก็จะหมดแล้วเนี่ยหัวใจเราเหลือแค่10เอ้า
ตาย
โอ้ ยตกตึกสูงตายเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนเฮ้ย
มันมาอีกแล้วมันมาเต็ม
ยังไม่จบเหรอนั่นตัวอะไรเนี่ยตัวซอมบี้สู้มัน
ยังไม่จบ
โอ้โห
ทีเดียวแตกเลย
โหต่อยไส้แตกเลย นั่นตัวอะไรอีกนะเนี่ย
ไอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหถูกทำลายโอ้ยมาหาสติลเพียบเลยอะอะไรเนี่ยอุ้ยกระสุนปืนไม่เอาโอ้โห
ตัว ไม่เอาไม่
โอ้โหโดนยิงโดนยิงหัวใจเหลือ 58% แล้ว
เดี๋ยวจะหา
อ้าวสู้มันดิ
เจอแล้ว เจอมันอีกแล้วไอ้ตัวมันอีกแล้ว
อ๋อ โอ้โห โอ้โหไม่มีอาวุธปืนเหรอ
ไม่
ไม่มีอาวุธปืนเหรอ นี่เขามีปืนเขาไล่ยิงกันหมดแล้วเนี่ย วิ่งหนีไม่ทันแล้ว เอาละคิดอะไรบอกกระโดดขึ้นรถอีกแล้วทุกคน
เอ้าคน
ไม่ใช่รถเรานี่ ไม่ใช่รถเราเหรอ
ไม่มี
มาแล้วมาแล้วโอ้ย มาเต็มเลย
มา วิ่งหนี
มาเต็มเลยอ่ะ
หนีขึ้นบ้านก่อนหนี
เอาหนีขึ้นหลังคาก่อน แอบอยู่ตรงนี้นะ
นี่ดิ เนี่ย
โอ้มีปืนเอาใส่ปืนเลยเนี่ยแล้วยิงข้างบนดิ
ไม่เป็นไรหรอก
ยิงจากข้างบนดิ โอ้ยโยนระเบิด
ตู
โอ้โห
ม ไอ้นี่
โอ้ เฮ้ย
ไอ้นี่อีก
โอ้โหระเบิดเยอะจริงๆ
เฮ้ยมันหนีหมดเลยไม่หนี
โน่โน่เขาวิ่งหนีแตกตื่นตกใจวิ่งกระเจิดกระเจิงกันหมดแล้ว
ไปแล้ว
โอ้เอาโยนระเบิดใส่ตัวเองเอาโอ้ตาย <laughs> โยนระเบิดใส่ตัวเอง
ไป